สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ topvalue Review เบื่อกันไหมครับกับโต๊ะเดิมๆที่ไม่เหมาะกับเราเลย ต้องนั่งทำงานนานๆ แถมยังปวดหลังไปด้วย วันนี้นะครับเราขอนำเสนอตัวนี้เลยนะครับ Fennix Ergonomic Desk โต๊ะปรับระดับอัตโนมัติด้วยระบบไฟฟ้า รับประกันศูนย์ไทยนะครับ 3 ปี ในราคาแค่หลักพันเท่านั้น วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากน้องออมนะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราด้วย โอ้โห หน้าตาน่ารักเลยนะ เหมาะกับสินค้าเรามากๆเลยนะครับ ด้วยดีไซน์ที่มีการออกแบบให้เรียบหรูเหมาะสำหรับทุกมุมห้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย gaming หรือสายทำงานก็เหมาะกับทุกสไตล์การแต่งห้องเลย มีให้เลือก 2 ไซส์ ไซส์ S ขนาด 120 คูณ 60 เซนติเมตร ไซส์ L ขนาด 160 คูณ 80 เซนติเมตร มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ หน้าโต๊ะนะครับทำจากไม้มีความหนา 1.8 เซนติเมตร เนื้อแข็งแรง ทนทานต่อการใช้งาน โครงสร้างขาเป็นเหล็กนะครับ เกรดคุณภาพแข็งแรงมั่นคงแน่นอน รองรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม และยังมีแผ่นรองขาโต๊ะกันลื่น ป้องกันการขีดข่วนบนพื้นผิวอีกด้วย สามารถปรับความสูงด้วยระบบไฟฟ้าอัตโนมัติได้ตั้งแต่ 75 ถึง 115 เซนติเมตร ไม่ว่าคุณจะตัวสูงหรือว่าตัวเล็ก บอกเลยนะครับว่าเหมาะมากๆเลย มาพร้อมจอแสดงผลดิจิตอล มีโปรแกรมบันทึกความสูงใช้งานได้ถึง 3 ระดับ ปรับขึ้นปรับลงอัตโนมัติในปุ่มเดียว เจ้าโต๊ะตัวนี้นะครับ ปรับระดับอัตโนมัติด้วยระบบไฟฟ้า สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ให้คุณได้ปรับเปลี่ยนอิริยาบถการทำงานในท่าทางเดิมๆเป็นเวลานาน เปิดมิติใหม่แห่งการทำงานเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเพื่อนๆเอง ในราคา 5,990 ถึง 6,990 บาท ฟรีบริการติดตั้งภายในกรุงเทพและปริมณฑลเมื่อซื้อสินค้าครบ 5,000 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน แล้วอย่าลืมมาช็อปกันเยอะๆนะครับ